สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Journeys นั่นเองอ่าซึ่ง Journey แปลว่าการเดินทางนะครับอ่าซึ่งเกมวันนี้ก็จะเป็นเกมอินดี้นะครับ เป็นเกมที่จะมี mechanic การเล่นอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ก็ตามสไตล์เกมอินดี้เนาะ โอเคนะครับ ข้อดีของเกมนี้ก็คือมีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่พอมีเนื้อเรื่องอะไรเราก็จะได้แบบว่าอ่านซับแล้วก็จะได้แบบอิ่มเอมนะครับ กับเนื้อเรื่อง โอเค เริ่มต้นเลยดีกว่า ณ ผืนทะเลทรายแห่งหนึ่ง ในโลกใบนี้ เหมือนเรากำลังดูหนังอะไรสักเรื่องเลยเนี่ย โอ้โห ดูไม่ค่อยเป็นมีความเป็นเกมเลยเนี่ย กราฟิกนี้มันอลังการเหลือเกิน โอ้โห แล้วจู่ๆก็มีดาวตกร่วงลงมาจากฟ้า ในยามเช้า แล้วดาวตกนี้มันจะไปไหนกัน มาลุ้นติดตามกันดีกว่า อ่ะ นั่นนี่ก็เป็นตัวละครของเรานะครับ เขาบอกว่าให้ใช้เมาส์ขยับมุมกล้อง อ่ะ เอ้ย ตัวเรายืนแล้วนะครับ แล้วมันเล่นไงต่อ กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เย้ โอเค เดินได้แล้วนะครับ เดินตรงไป ต้องเดินตรงไปข้างหน้า โอเค ไปนะครับ อื้อหือ อยู่กลางทะเลทรายก็จะให้ความรู้สึกแบบร้อนๆนะครับ แม้ในห้องจะเปิดแอร์เถอะ เฮ้ย ข้างหน้านี้มันอะไรกันอะ เราวิ่งได้ไหม เออ ยังวิ่งไม่ได้นะครับ ได้แค่เดินไปอย่างเดียว เออ ต้องฝ่าเนินทรายขึ้นไป เป็นเกมที่ อันนี้ขนาดเป็นเกมอินดี้นะ แต่กราฟิกอะไรถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยทีเดียวเชียวแหละ เอ๊ะ เรามาถึงแล้ว อันนี้มันคืออะไรกันน่ะ โอ้ ข้างหน้านี้ดูเหมือนจะมีภูเขา Journey การเดินทางของเราโอ้ ดูเหมือนข้างหน้าจะมีอะไรเนี่ย เหมือนจะมีแผ่นศิลาอะไรไม่รู้เต็มเลย แต่ว่าข้างหน้ามีแสง เห็นไหม นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เหมือนจะมีแสงให้เราไปหาอยู่นะครับ อืม ถึงแม้จะเป็นทะเลทรายแต่ก็ยังมีลมแล้วรู้สึกเย็นดี อ่ะ ไปกันต่อครับ ปึ๊บ อู้ สไลด์ อื้อ โอ้สนุกสุดยอดไปเลย ข้างหน้านี้มันอะไรเนี่ย มันคือแท่งหินอะไรอะเราดูใกล้ๆหน่อย คือมันเหมือนเป็นคล้ายๆกับสุสานนะ แต่ว่าคงไม่น่าใช่นะ คงไม่น่าจะมีใครมาฝังศพอะไรกลางทะเลทรายแบบนี้ มันน่าจะเป็นเออโบราณสถานอะไรบางอย่างแน่ๆเลยนะครับ คือเดี๋ยวไปข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี้ แสงข้างหน้านี้มันคืออะไร เอ้ย เอ้ยกด spacebar แล้วแบบมันเหมือนมีเหมือนเหมือนมีอะไรออกมาด้วยครับปึ๊บอ๋อกระโดดได้แล้วปึ๊บอ่าเดินปั๊บปึ๊บข้างหน้านี้มันอะไร มีสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง เฮ้ยข้างหน้าเอ้ย เหมือนจะได้รับอักษรอะไรบางอย่างมาปึ๊บอ่าแล้วอักษรบนกำแพงนี่ก็หายไปแล้ว โอ้กดคลิกเฮ้ยบินปึ๊บบินอ๋อไม่ใช่บินมันคือการกระโดดปึ๊บอ๋อนี่ไงบินแล้วปึ๊บปึ๊บเฮ้ยกระโดดไม่ได้มันต้องมีผ้ายันอันนั้นน่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้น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 ปึ๊บอ่ะขึ้นมาก่อน ต้องให้ยันครบสี่อันเหรอหรือว่าอะไรอ๋อหรือว่าเป็นการชาร์จพลังเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ปึ๊บบินโอเคป๊าบเป็นต่อดีกว่านะครับนี่ไงมีผ้ายันให้เราเออชาร์จพลังในการเหาะเพียบเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาร่อนไปเลยอ่าร่อนมาไกลได้แค่นี้นะครับ <laughs> พลังงานหมดมาเก็บชาร์จต่อนะครับปึ๊บเก็บแล้วก็ไปตรงนู้นมาขอพลังหน่อยนะเจ้าผ้ายันโอเคอับบินปั๊บปึ๊บอ่ะกระโดดได้ไกลหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะเก็บชาร์จเอาไว้นะครับอย่าเพิ่งใช้เล่นเลยดีกว่ามาขอพลังหน่อยดิงดิงดิงไปแล้วก็ไปตรงโบราณสถานข้างหน้านะครับเอ๊ะตรงนั้นก็มีแสงอ่ะเฮ้ยแต่เรามาตรงนี้ก่อนนะเพราะตรงนี้ใกล้กว่านะครับตรงนู้นน่าจะไกลตรงนี้เหมือนเป็นเอ่อวิหารอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนี่ยไปสำรวจข้างในดูหน่อยปึ๊บอืมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยต้องกด spacebar ปั๊บปึ๊บเฮ้ยมาตรงนี้ปั๊บเฮ้ยมีภาพอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะเหมือนหัวโทโคโยมิเลยมันน่าจะเป็นภาพเอ่ออะไรบางอย่างปึ๊บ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  ไม่น่าจะมีอะไรนะ น่าจะเป็นการมาเปิดภาพไปนี่เฉยๆ โอเค เราไปกันต่อดีกว่านะครับ ปึ๊บ น่าจะไม่มีแล้วแหละนะ สำหรับโบราณสถานแห่งนี้ ไป เราต้องตรงไปข้างหน้านู้นนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะมีแสงๆอะไรให้เราไปรับพลัง เฮ้ย จากตรงนี้จะต้องสไลด์ลงไป ฮึบไปเลย อุ้ย ตรงนี้ก็มีผ้ายันนี่นะ ฮึบ เอ้ย มันไปไงนะ ฮึบ ปึ๊บ ล่อนไป โอ้โห ล่อนในที่สูง ป๊าบ อ่ะ ขอหน่อยนะ โอเค ขอบคุณครับพยัน เรามาตรงนี้ มาตรงนี้นะ ข้างบนนี้เหมือนจะมีพลังอะไรอีกอะ โอ้โห ข้างในนี้มีผ้ายันแปดอันเลยเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บ กระโดด อ่า รับพลัง เฮ้ย นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย แล้วไงต่อทีนี้ ปึ๊บ เอ้ย บินได้ นานขึ้นกว่าเดิม โอ้ จะเป็นเพราะผ้ายันมันเยอะหรือเปล่า ไหน เอาใหม่ เอาใหม่ เออ แต่เมื่อกี้เราเผลอใช้หมดแล้วเนี่ย ขอพลังหน่อยได้ไหมครับ พลังหมดแล้วอ่ะ อ้าว พยันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย พวกนาย พวกนาย เราขอพลังเพิ่มได้ไหม ขอไม่ได้ แล้วเราควรทำอะไรเราควรเขาเอ้ย ได้ไงข้างหน้ามีพยันอยู่ เอ้ย เราขอพลังหน่อย หรือว่าเราจะต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้ ก็เป็นไปได้ เอานี่ไง ข้างหน้านี้มีอะไรให้เรารับรู้เรียนรู้ด้วย พยันแปะสูงจังเลย เราจะ เอ๊ะ โอเคได้ละ ไป แล้วก็ไปตรงนู้นต่อใช่ไหม แล้วเราค่อยบินขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บ ปั๊บ ต้องหาที่ปีนดีก่อน เอาละ ตรงนี้มันเอียงอยู่ น่าจะขึ้นได้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ้าว หรือว่าเราพลังอันนี้มันใช้ได้แค่ครั้งเดียว พลังบินสองสเต็ป หรือว่าเราเก็บได้เรื่อยๆ จากอันที่แตกต่างกัน นี่เพราะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีสองอันอยู่ใกล้ๆกัน ตรงนี้หนึ่งอัน ปึ๊บ แล้วก็ไปเอาตรงนู้นอีก จริงๆตรงนี้กระโดดทีเดียวน่าจะถึงนะ แต่ว่าเผื่อใจไว้ก่อน เอา เอาสักสองสามอัน เอ้ย เรามารับพลังเพิ่มครับผม ขอพลังเพิ่มที ปึ๊บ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  นี่นะครับ โอ้โห รอบนี้เหมือนแบบลายจะเต็มหลังแล้วแหละ ไป เฮ้ย ตรงนี้ก็มีนี่น่ะ เฮ้ย แต่เรามาตรงนี้ก่อน เราได้พลังแบบเต็มที่แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอ้ย เลย อ่ะ รับพลังอักษร ไหนได้พลังอะไรมาครับเนี่ย อ๋อ มันฟื้นพลังในการเหาะ ต่อไปต้องไปตรงนู้นนะ ตรงนู้น มันจะไปถึงไหมเนี่ย เราต้องไปสูงๆหน่อยนะ หรือว่าอันนี้มันสูงสุดแล้ว ฮึบ อืบ อืม อ่า ลงจอดนิ่มนวล เฮ้ย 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 ต้องเปิดแสงตรงนี้ก่อน เย่เย่ ป๊าบ โอ้ อ่า นั่งสมาธิ แล้วก็เข้าไปยังมิติ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วข้างหน้านี้ คืออะไร เป็นคนใช่ไหม เฮ้ย มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับภูเขาลูกนั้นแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ มีภาพ ป๊าบ แล้วก็มีอักษร ที่เหมือนจะทำเป็นดวงดาวอะไรสักอย่าง อุ้ย อันนี้เป็นรูปนกชัวร์ๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นต้นไม้นะครับ มันอาจจะเป็นการบอกว่าในทะเลทรายแห่งนี้เนี่ย มันเคย มันอาจจะเคยแบบว่าอุดมสมบูรณ์มาก่อน แล้วก็ มีตัวคล้ายๆกับตัวเราอีกเพียบเลย เหมือนน่าจะกำลังบูชา ก้อนพลังอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก้อนพลังนั้นก็ได้เติบโตกลายเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าในตอนนี้ต้นไม้นั้นก็ได้ ล้มหายตายจากไป โอ้ เหมือนเราได้เรียนรู้เนื้อเรื่องอะไรบางอย่างนะ แม้ไม่มี ซับไตเติลก็ตาม สรุปให้ตั้งค่าภาษาไทยทำไมเนี่ย แล้วนึกว่าจะมีแบบบรรยายเนื้อเรื่องอะไร แต่นะครับ ความอินดี้ของเกมแบบนี้แนวนี้ก็คือการที่เราต้องมานั่งวิเคราะห์ตีความเนื้อเรื่องเอาเอง ที่ที่เราอยู่นี้อาจจะไม่ใช่ดาวโลกก็เป็นได้นะครับ ณ อีกฟากหนึ่งของทะเลทราย สมมติว่าดินแดนแห่งนี้เนี่ย มันจะเขาเรียกว่าล่มสลายไปแล้ว นะ เราจะอยู่บนดาวอังคารก็ได้นะ พื้นแดงๆแบบนี้ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ย ทำไมมันดูผุพังอย่างนี้เนี่ย ไม่แน่ว่ามันอาจจะเกิดเคยเกิดสงครามอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้แบบว่าเมืองนี้ล่มสลาย ปึ๊บ ลอน ข้างหน้านี้มีพยัญแปดอัน ขอพลังหน่อย โอเค แล้วเราต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย แต่ตรงเมื่อกี้ผมเห็นแสงๆอะไรไม่รู้ด้วย เดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อน ฟิสิกส์ลมอะไรนี่ ถือว่าโอเคเลยเนี่ย มีเสียงลมด้วยนะ ข้างหน้านั้นอะไรอ่ะ เรา โอ๊ะโอ๊ะ เฮ้ย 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 นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย หวัดดีพวก เฮ้ย เราเจอพวกด้วย แต่เรามาตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย เขาเป็นใครน่ะ เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตกใจ จู่ๆพื้นก็สั่น เฮ้ย ป๊าบ มา ผมว่าน่าจะเป็นพลังในการร่อนไกลมากกว่านะอันนี้ ปึ๊บ เฮ้ย นายทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันมีสะพานตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ เราคงจะต้องทำสะพานเพื่อไปยังตรงนู้นใช่ไหม โอเคได้เลยเพื่อน โอ้โห จู่ๆนายก็มา เฮ้ย สไลด์ได้ด้วย สไลด์ได้ด้วย ปึ๊บ สไลด์ขึ้น รอก่อนครับพวก รอก่อนนะ เหมือนเขาบอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมแบบ co-op ด้วยนะ แต่ว่าการ co-op ของเราเนี่ยก็คือจะ co-op กับใครก็ไม่รู้นะครับ ที่เล่นเกมนี้เหมือนกัน ป๊าบ เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนบินมาทางนั้นน่ะ เฮ้ย ข้างหน้านั้นมีแสง เอ้ย ข้างหน้านั้นมีแสงอยู่นั้น ปึ๊บ ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อึช ข้างหน้านั้นมีแสงนะพวก เดี๋ยวเราขอไปรับพลังในการเหาะก่อน เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เหมือนเขาจะเปิดประตูอะไรบางอย่างได้นะ โอ้โห ผ้ายันเต็มเลย เฮ้ย แล้วผ้ายันนี้ก็จะไปทำการต่อสะพานให้เรา ว้าว มันสุดยอดไปเลย คือเพื่อนเราทำ ทำหมดเลยอะ เราไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ แล้วเรานั่งได้ด้วยนะ เพื่อเป็นการแบบว่าให้พลังกันและกัน ไป เราจะตามนายไปนะ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เหรอ เพื่อนเขาบอกว่ามาตรงนี้ไหน ปึ๊บ ตรงนี้ผม เฮ้ยเฮ้ย อะไรเหรอ ตรงนี้เหรอ ปึ๊บ เรามาแล้ว เรามาไม่ทันนายอะ <laughs> นายเปิดหมดเลย จึ๊บ จึ๊บ โอเค แล้วก็ปลดเปลื้องผ้ายัน ไม่รู้การปลดเปลื้องผ้ายันนี้มันจะทำให้ผ้ายันเยอะหรือเปล่า แต่ผ้ายันมันตามแต่นายคนเดียวเลย อ๋อ หรือว่าไม่มันก็บินบินวนแถวนี้แหละ เฮ้ย เราขอไปตรงนู้นนะ ปึ๊บ พอตรงนี้มีผ้ายันให้เปิดอยู่อีกหนึ่งอัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ ลมทะเลทราย ลมทะเลทรายนะครับ แล้วเรานึกว่าจะมีหนอนทะเลทรายอะไรโผล่มา ตรงนี้มีพยันอยู่เอ้ยแต่เนินมันชันไปหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อ๋อ อ๋อ ต้องกดชาร์จ เรียบร้อย อ่ะ ปลดเปลื้องพยันไปอีกชุดหนึ่ง โอเค ต่อไป โอ้โห ผ้ายันเต็มท้องฟ้าเลยจังหวะนี้เอ้ย เฮ้ย สะพานได้แล้ว สะพานได้แล้ว thank you เพื่อน ขอบคุณที่ช่วยเหลือกันและกัน สะพานได้ทำการเชื่อมต่อกัน อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบน เพื่อไป รับพลังแสงนั้นนะครับ เราก็จะได้รู้เรื่องราวของ <coughs> เออเหตุการณ์อีก อ้าวแล้วเพื่อนคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว เขามาช่วยเราแล้วเขาก็ ก็หายตัวไปแล้ว ไม่น่าจะขึ้นสะพานไปก่อนนะ เพราะเขาก็อยู่ไกล เอ้ย หรือว่าเขายังอยู่ นายยังอยู่ใช่ไหม ใช่หรือไม่ เออ นี่ไงเขายังอยู่ เขายังอยู่ เอ้ยดีจังเลย โอ้โห เรานึกว่านายไปไหนซะแล้ว โอเค อ่า เพื่อนกำลังมานะ ปึ๊บ อ่าแล้วเราไปก่อนแล้วนะ ปึ๊บ อ่า การกด space bar ครั้งนี้เป็นการเหมือนชาร์จพลัง ปึ๊บ ล่องไปเลย ปึ๊บ อุ้ย ตอนล่อนเราก็ได้พลังด้วยนะ เอาไปอีก เย้ เอาขึ้นไปเรื่อยๆ เย้ อู้หู โอเค อุ้ย ทำไมไม้อย่างไวจัง โอ้ เพื่อนแบบไม่ไป โอ้โห โอเค นึกว่าจะแบบจะบินข้ามไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว เราจะต้องทำการ ป๊าบป๊าบป๊าบเปิดไฟ ปึ๊บ อ๋อ กดค้างมันจะเปิดทีเดียว มา รับพลังแสงด้วยกัน โอเค อ่ะ เข้าไปด้วยนะ อ่า นั่ง อ่า เราเจอนายอีกแล้ว อ้อ เฮ้ย ดูเป็นหน้าคนแล้วเขาดูตัวใหญ่และมีสีขาวด้วย เขาเป็นอะไรนะ เขาน่าจะเป็น เทพบนสวรรค์อะไรสักอย่างหรือเปล่า เขามาจ้องมองเรานะครับ แล้วก็ มอบพลังอะไรให้ อ๋อ ไม่ใช่มอบ ผมไม่กล้าเล่าเรื่องราว หลังจากที่ต้นไม้จากดาวตกได้เติบโตขึ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะมีเอ่อชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ได้สร้าง เออไม่ใช่ชายหนุ่มน่าจะแบบชนเผ่านี้ก็ได้ทำการสร้างอารยธรรม ขึ้นมานะครับ ด้วยพลัง อะไรบางอย่าง ปั๊บ หลังจากนั้นไอ้ผ้ายันนะครับ ก็ได้ทำการเอ่อสร้าง เหมือนสร้างวัตถุอะไรบางอย่าง แล้วก็เชื่อมต่อ กันเป็นสะพาน เหมือนรถไฟเลยเนี่ย เหมือนเชื่อมต่อกันพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ ไอ แล้วก็ยังไงเดียมันก็จะเรืองแสงแบบเนี้ย นั่นแสดงว่าผ้ายันอันนี้มันก็น่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง อยู่นะครับ เรียกเป็นผ้ายันเลย เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย นายจะรีบไปไหนเนี่ย เรากำลังซึมซับกับเนื้อเรื่องเลย เฮ้ย เข้าสายได้ด้วยเนี่ย ป๊าบ <laughs> เฮ้ย นายเข้าไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เข้าไปไม่ได้นะ เราไปดีกว่านะ ไปนะเพื่อน เดินไปแล้ว อืม บินเหาะ ไปเลย ป๊าบยี่สไลด์ ดูเหมือนว่าสีตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะ ปึ๊บเฮ้ยแล้วเราก็เดินมาสองคนนะครับ ปึ๊บเดินมาเดินมา ถ้าเราหยุดอัดเกมไปนี่เขาจะต้องเล่นคนเดียวแน่เลย โอเคนะครับการเดินทางของเราสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น อ่าเป้าหมายของเราก็คือไปยังภูเขาลูกนั้นนะครับซึ่งเหมือนจะมีดาวตกอะไรไม่รู้ด้วย รอก่อนเพื่อนรอก่อน ปึ๊บอ่ะวิ่ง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  ปึ๊บ เฮ้ยถ้าเราเหาะเอ้ย ตรงนั้นมีอะไรด้วยมีผ้ายัน แต่ว่าเรามาถึงก่อนนะ ปึ๊บโอ้โห เหาะมาแต่ว่าสุดท้ายก็ถึงพร้อมกันอยู่ดี ตรงนี้มีผ้ายันนะครับเราขึ้นยังไงเนี่ยจอมันไกล ปึ๊บ โอเค ทำการปลดผ้ายัน เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนนกเลย เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ เฮ้ยผ้ายันไปไหนแล้ว เราคงต้องไปตรงนู้นสินะน่าจะเป็นผ้ายันนำทาง เฮ้ย เฮ้ยผ้ายันมุดไปแล้ว เออผ้ายันเกมนี้ดูเหมือนมีชีวิตดีเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเคตามผ้ายันไปนะ ปึ๊บ ซึ่งเส้นทางที่เราตามไปอยู่เนี่ยก็เป็นเส้นทางไปยังภูเขาลูกนั้นนั่นน่ะ นี่คือการคุย ภาษาภาษาต่างดาวภาษาทะเลทราย อือ โอเคตามไปมาบินไปตามเพื่อนไป ปึ๊บมีอะไรเหรอ ปึ๊บ ไป เราต้องอยู่ใกล้ๆเขานะครับแล้วเราก็จะได้รับรับพลังเขาก็จะเรืองแสงเหมือนกันเอ้ย เฮ้ยข้างหน้านี้มีผ้ายันน่ะเดี๋ยวเรามานะ ปึ๊บ ไปเลย ไปปลดพยันก่อนนะ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนของนายก็ได้ อือ ปลดปล่อย ปลดปล่อยพยัน ชิ้นที่สองและสาม โอ้ มากันเป็นกองทัพเลยทีนี้ มากันทีสี่ตัว เฮ้ยเฮ้ยขี่ได้ด้วย เฮ้ยขี่ได้ด้วย เฮ้ยเพื่อนเราขี่ได้ด้วย เฮ้ยไปแล้วเพื่อนกำลังตามมาเหมือนกัน อ้าว ปึ๊บ น่าจะ น่าจะขนส่งมาถึงข้างบนนี้นะ แล้วไงต่อเนี่ย เหมือนพยันจะเป็นสัตว์เลี้ยงเรานะ นั่นแสดงว่าเราคงต้องตรงไปเรื่อยๆ แต่ข้างหน้านี้มันมีโบราณสถานอะไรไม่รู้ด้วย เราจะแวะดีไหมอะ เดี๋ยวขอแวะไปดูตรงนู้นก่อนนะเพื่อน คือตอนนี้เกมนี้ไม่มีระบบสื่อสารอะไรเลยนะ เปิดไมค์ก็ไม่ได้ พิมพ์ก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องสื่อสารกันด้วย ติ๊ง <laughs> แบบนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ ตรงนี้มีปึ๊บ ปั๊บ นี่ไง แล้วก็มีรูปชนเผ่าเรานะครับ ที่เหมือนหน้าโทโคโยมิที่แบบเงยมองท้องฟ้า อันนี้ภาพนี้บ่งบอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า มันมีภาพแบบต้นไม้แล้วก็มีนกอะไรด้วย ก็น่าจะบ่งบอกว่า ดินแดนแห่งนี้มันน่าจะเคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์และ สัตว์ป่า ผมหรือว่านกที่เขาหมายถึงคือจะเป็นไอ้พวกนี้ คือนายจะขี่ให้ได้ใช่ไหม เรา เราไม่ขี่เราไปดีกว่านะ ปึ๊บ มา เกมมันก็บอกอยู่ว่า Journey นะครับ มันคือการเดินทาง เราคงต้องเดินทางต่อไป ปึ๊บ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ พวกผ้ายันบินได้พวกนี้ก็ยังคงตามมานะ เอ้ย พออยู่ด้วยกันมันชาร์จพลังได้ เฮ้ย สุดยอดเลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อือชาร์จพลังให้กันและกัน แล้วก็บินไป โอ้โห อิสระเลย ปึ๊บ นี่ นี่ บิน แต่เราบินได้แป๊บเดียวนะ เอ้ย นี่นี่นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย มันมีเราตกตัวอะไรตรงนี้ด้วย เพื่อนเพื่อนมานี่ก่อน เพื่อนมานี่ก่อน ปึ๊บ แต่ชาร์จพลังให้ก่อน เออ เฮ้ย แต่เพื่อนไม่ชาร์จพลังให้เราเลย เราบินอย่างเงาเงา โอเค นี่มันอะไรอ่ะ ปึ๊บ พยันเต็มเลย สวัสดีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เรายังขึ้นไปไม่ได้เลย ปึ๊บ นี่ไง อ่ะ รับพลัง ปึ๊บ โอเค โห อลังการมากเลยนะครับ จังหวะนี้ ปึ๊บ อ่ะ บิน บิน ปึ๊บ พยันฝั่งนู้นไม่ตามเรามา โอเคไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นการบอกอะไรบางอย่างนะ ใจเย็นนะเพื่อนเรา เราเพิ่งมา นายบินไปไกลแล้วข้างหน้ามีแสงอะไรด้วย ปิ้วล่วง เฮ้ยขอพลังหน่อยโอ้ยเริ่มแหลก อ่าเริ่มแหลกแล้วก็หายแหลกแล้ว โอ้ข้างหน้านี้มันดูมืดๆจังเลย เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย อือ โอเค ชาร์จพลังนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บต้องขึ้นตรงนี้เหรอหรือว่าไงเนี่ย ปึ๊บเราเองก็เพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก ปึ๊บอ่ะตามเขาไป ปึ๊บตามไปตามไปให้ทุกที่ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็บินขึ้น ปึ๊บโอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเหมือนข้างในติดเอ้ยมาแล้วพยันออกมาแล้ว ปั๊บ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ จังหวะนี้อุ้ยอุ้ย ข้างหน้ามาอะไรอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บตามไปนะครับเหมือนเป็น เขาเรียกว่าไอเดียเครื่องจักรอะไรบางอย่างเลย ปึ๊บ ทำอะไรไม่ได้กับมันด้วยนะ ชาร์จไฟใส่มันไม่ได้ด้วย เฮ้ยตรงนี้มีมีประตูแล้วก็มีพยันเพียบเลย ฮึบ สวัสดีครับ พยันไม่ออกมา คงต้องเดินไปเรื่อยๆพยันเต็มเลยข้างในอ่ะ อืม โอเคอ้าว เขาไปกับพยันแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ย หรือเราต้องบินขึ้นไปเองอ่ะ อ๋อมาแล้วนี่ไง ปึ๊บมารับหน่อย นี่มารับมารับเราหน่อยโอเค เยี่ยมมาก ปึ๊บเอ้ย ล่วงล่วงเฉยเอาใหม่ มารับเราใหม่เมื่อกี้เราลืมเดินไปข้างหน้า เราขึ้นมาข้างบนแล้ว ผมมาแต่นายนี่แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ อ้าว เปิดหมดแล้วเหรอ โอเคอ่ะนั่ง อ่ะ นั่งเลยแล้วกันนะ ปึ๊บแล้วก็มาดูเรื่องราวกันต่อนะครับ เฮ้ย ที่นี่อีกแล้วนะครับ แล้วคุณเป็นใครกันเนี่ยอื้อเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องราวต่อเองนะ หลังจากที่เดินเครื่องจักรอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ้ายันก็ได้เชื่อมต่อไปยังผ้ายันอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นพลังงานให้กันและกัน อืม เป็นการส่งต่อพลังงาน หลังจากพลังงานทุกอย่างได้เชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โบราณสถานนี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้น โอ้โห สร้างแบบ เสาหลักอะไรขึ้นมาอีก อ๋อ ชั้นบนสุดของปราสาท ก็มีลม ซึ่ง หมายความว่าอย่างไรกัน เราก็ต้องไปตามหากันตอบคำตอบต่อไป โอ้ปลดผ้ายันเพียบเลย หรือว่า ชนเผ่าที่นี่เขาจะใช้ผ้ายันเป็นเป็นเพียงแค่ก้อนก้อนพลังงานอะไรอย่างนี้ บางทีผ้ายันพวกนี้อาจจะแบบมีชีวิตจิตใจก็เป็นได้ นั่นเองนะครับ งั้นโอเคสำหรับเกม Journey ในครั้งนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับเรื่องราวการเดินทางในทะเลทรายของเรานะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ